ครับเมื่อวานนี้มีประเด็นความจริงสัก 2-3 วันแล้วกระมังที่มีผู้อ้าง เป็น Facebook แฟนเพจของช่อง3ใช่ไหม
ใช่ครอบครัวข่าว3ค่ะ บอกว่ามีภาพแล้วก็มีข้อความบอกนะคะ บอกว่ามีการแจก iPhone 6s 64 กิก100 เครื่องกดไลค์กดแชร์กันเข้ามา ประกาศผลผู้โชคดีมีการระบุวันเวลาไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการกดไลค์แล้วก็มีคนแชร์ต่อ มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแต่ส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่ายอดไลค์เนี่ยมันแค่หลักหมื่น ถ้าเพจช่อง3จริงๆเนี่ยนะคะ ยอดเนี่ยหลักล้าน
และเราไม่ได้เคยแจกในวิธีการแบบนี้
ไม่มีนะคะ ไม่มีเป็นเพจปลอมค่ะ ยืนยันเรียบร้อยว่าเป็นเพจปลอมนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าคนที่โพสต์แบบนี้เนี่ยมีความต้องการอะไร
แล้วก็รวมถึงเอาภาพผมกับกุ๊กไปใส่
ค่ะ
ไอ้ที่ผมแจก iPhone 6 เนี่ยผมแจกในรายการ ไม่เกี่ยวกับเฟซบุ๊กแต่ประการใดเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ อันนี้เป็นเพจปลอมนะคะ เน้นย้ำค่ะ
เน้นย้ำนะฮะ